เอาขอเสียงหน่อยนะภูเก็ต ภูเก็ต are you ready? พี่น้องชาวภูเก็ตที่เคารพรักทั้งหลาย พวกเรา ชนะแล้วครับ คราวที่แล้วลงมา ผมบอกเขาว่าทั่วทั้งประเทศไทย ภูเก็ตเด็ดทั้งเกาะ เด็ดไม่เด็ดไม่รู้ ก็แค่ส้มยกจังหวัด วันนี้ เลยต้องลงมา ขอขอบคุณในความไว้วางใจพี่น้องชาวภูเก็ต ด้วยตัวผมเอง ความไว้วางใจ ที่พี่น้องประชาชนชาวภูเก็ต ให้กับพวกเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
บังบังครับพี่บังครับ
ทำให้ได้คะแนนมา มากกว่าเลือกตั้งปี หกสอง หนึ่งเท่าตัวเต็มๆวันนี้ภูเก็ตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และสำหรับตัวผม วันนี้ มาทั้งในฐานะ brand ambassador การท่องเที่ยว มาทั้งในฐานะคนที่เคยขับเคลื่อนเรื่องเกี่ยวกับสุราก้าวหน้า มาในฐานะหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีสสสามคนสามเขตคอยรับใช้พี่น้องชาวภูเก็ต และสุดท้ายมาในฐานะว่าที่รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย